สวัสดีครับ คุณแม่ทิพย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับผมจะได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามแนวทางนะครับผมหรือว่าเรื่องราวความฝันของแม่ทิพย์นะครับเนาะในงวดประจำวันที่1กันยายน
ค่ะ
2567 นะครับผมก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ และก่อนที่จะไปนะครับผมรับชมเนื้อหากับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะก็น่าเสียดายนะครับเนาะที่ว่าความฝันของคุณแม่ก็ถือว่าได้หลุดนะครับเนาะวันนี้
ค่ะ
กสีผ้าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาถือว่าเริ่มต้นกันใหม่นะครับเนาะนับกันใหม่เพราะว่าคุณแม่ก็ได้เข้ามา7-8งวดนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ เข้าต่อเนื่อง7 8 เอ๊ย
ก็ได้หลุดก็
7 งวดเนาะ
7งวดครับผมก็ถือว่าหลุดหน่อยนะครับเนาะ
กำลังหลุด
ถือว่าคุณแม่ก็กำลังมาหลุดนะครับผมหลังจากได้ฝันมานะครับผมก็สำหรับงวดนี้กสิพาท่านผู้ชมนะครับผมก็ถือว่ามาเริ่มต้นกันใหม่มานับหนึ่งกันใหม่นะครับผมกับเรื่องราวความฝันสำหรับมื้อนี้นะครับก็ได้ว่าได้ถามแม่ทิพย์แล้วนะครับเนาะว่าได้ฝันแล้วแล้วก็ว่าได้ฝันนะครับ ให้เห็นเป็นตัวเลขนำนะครับเนาะกับเรื่องราวความฝันสำหรับมื้อนี้นะครับคุณแม่ฝันว่าจังไหนนะครับ
มื้อนี้เนาะ เมื่อคืนเนาะฝันว่านี่ล่ะ อยู่ในบ้านนี่ล่ะก็เบิ่งโทรทัศน์เบิ่งหยังทั่วไปนี่ล่ะก็นั่งเล่นอยู่เล่นโทรศัพท์ไปมานำแหน่เบิ่งโทรทัศน์ไปมา ก็เปิดเสียงดังอยู่โทรทัศน์อะนะเปิดเสียงดังอยู่ แต่ว่ามัน สักพักหนึ่งน่ะมันมีเสียงดังแรงๆตุ้มแบบแรงเลยแบบ คือจั่งใดก็ว่ารถชนกันน่ะนะบ่รถชนกันก็ต้องมีหยังเกิดขึ้นมันดังแรงคิดว่าน่ะ ก็เลยแล่นออกมาเบิ่งพอแล่นออกมาเบิ่งปึ๊บนี่ เห็นแต่คนหุ้มเบิ่ง มันเป็นรถปิกอัพคันสีดำนะ มันมาชนหลักกิโลอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะทางหน้าบ้านเจ้าของนี่ ทีนี้ก็เลยมีแต่คนหุ้มเบิ่งก็เลยหมุนหมุนเข้าไปเบิ่งหมุนไปเบิ่งนำกัน กับเขาแหย่เขาเข้าไปเบิ่งนั่นล่ะ พอเขาไปฮอดปึ๊บ ก็เห็นแต่ไอ้คนอยู่ในรถน่ะ เพิ่นย่างออกมา เพิ่นว่าเพิ่นบ่เป็นหยังเพราะมันมีคนถามเพิ่นว่าเป็นหยังบ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เป็นหยังแต่ว่าเลือดน่ะบ่อันอาบโตเพิ่นเด้ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เจ็บบ่หยังน่ะ ก็แปลกอยู่เด้ ทีนี้ก็เลยเจ้าของก็เลยย่างย่างวนไปเบิ่งทางข้างรถเพิ่น ทีนี้ไปเบิ่งแนมเบิ่งเห็นทางหน้ารถเนาะวนไปอีกก็เห็นทางหน้ารถแต่ว่ารถข้างหน้านี่ยุบเด้ ยุบคักแรงแต่ว่าป้ายทะเบียนรถเพิ่นนี่ไปสะดุดตานั่นล่ะ มันเป็นป้ายแดง เราโอ้รถป้ายแดงตัวนี้ ทีนี้ก็เลยเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นไว้นะก็เลยจำทะเบียนรถเพิ่นไว้ พอจำไว้กับ เจ้าของก็แนมไปเบิ่งหลักกิโลว่ามันชนหลักกิโลเนาะว่าหลักกิโลเป็นอิหยังบ่ หลักกิโลนี่บ่เป็นหยังเด้ปกติมันต้องแบบมีรอยแตกเนาะถ้าชนหลักกิโลเนาะซังโนเนาะ
ครับผม
ถ้าทั่วไปเนาะแต่ในฝันน่ะมันบ่แตก มันชนแรงแรงเสียงดังแรง เสียงดังแบบคักแฮงตุ้มแบบแฮงน่ะคนก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่าเพิ่นบ่เป็นหยังแต่ว่าเขาก็เอิ้นรถโรงพยาบาลให้อยู่เพราะว่าเลือดเลาอาบย้านเลาช้ำในเนาะ ทีนี้ สักพักหนึ่งเจ้าของก็เบิ่งหลักกิโลปึ๊บเพิ่นอั่นชนฝั่งทางนี้นะ ตามที่เห็นน่ะ ในฝันน่ะเพิ่นชนแต่ว่าหลักกิโลนี่บ่เป็นหยังเลย สักพักหนึ่งคนก็รุมเบิ่งนั่นล่ะหลายคนแหย่กันเข้ามาเบิ่ง แล้วไอ้รถโรงพยาบาลมันก็มาเนาะเสียงรถโรงพยาบาลมันดังอะนะ มันเป็นไซเรนมันดังเนาะมันดังมาดังแบบแรงเนาะรถไซเรนไอ้โรงบาลเนาะ พอมาฮอดปึ๊บมันก็ มีเสียงแทรกเข้ามานะมันก็เสียงลูกแหม ลูกแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วบัดทีนี้เพราะว่า ลูกน่ะ ได้ยินว่าเหมือนว่าบอกเลขว่า64หรือ94นี่ล่ะบ่มั่นใจทีนี้ก็เลยเมินตาขึ้นมาเบิ่งเพิ่นก็ตีงแล้วเพิ่นก็ ตีงเพิ่นก็ละเมอนั่นล่ะหลับตาเพิ่นก็ แต่ว่าบ่ได้ยินเสียงอีกแล้วว่าบอกว่าตัวใดแต่ว่าเพิ่นบอกแค่ว่าหาขวดนมน่ะนะเพิ่นหาขวดนมบ่พ้อปกติมันติดขวดนม
ครับผมซึ่งคุณแม่ก็ถือว่าครึ่งหลับครึ่งตื่น
ค่ะ แม่นกึ่งหลับกึ่งตื่นแบบแต่บ่มั่นใจว่ามันเป็น6หรือเป็น9แต่ว่า4นี่จำได้แม่นอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าอิหยัง
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยก็ถือว่าในอันนึงก็ในความคิดหนึงก็คือว่าอยู่ในความฝัน
แม่นแล้วมันลุ
แต่ในอีกอันนึงก็คือว่าลูกนะครับเนาะลูกเพิ่นสิได้เพิ่นหิวนมเพิ่นก็ฮ้องละเมอขึ้นมาแต่อันเป็นตัวเลขแม่นบ่ครับคุณแม่
ค่ะ แม่นค่ะมันก็มาตื่นญ้อนลูกเพราะมันก็เลยไปต่ออั่นจำความฝันต่อบ่ได้หลังจากนั้นมันคือสะดุ้งตื่นไปแล้ว
ครับผม ครับผม นี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวความฝันนะครับที่แม่ทิพย์นะครับเพื่อได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในงวดประจำวันที่1กันยายนนะครับผม2567นะครับผมกับคุณแม่กาดว่าในฝันนะครับเนาะตัวนี้ก็ถือว่ามาสรุปแบบคร่าวๆนะครับเนาะฝากท่านผู้ชมทุกท่านก็คือคุณแม่ฝันว่ามีรถนะครับประสบอุบัติเหตุนะครับเนาะถือว่ามาเสียหลักหรือว่ามาชน
แม่นค่ะ
กับหลักกิโลนะครับผมแล้วก็นะครับที่แปลกใจที่คุณแม่ว่าก็คือว่าหลักกิโลตัวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นให้โชคนี่ต่อเนื่องนะครับคุณแม่
แม่นค่ะตอนนี้ให้มาจนอ้อมเสาจนสิเบิดแล้วตอนนี้เหลืออยู่ตัวหนึ่ง
ครับผม
ฝั่งทางที่ชนพอดีเป๊ะเลยเอา
ครับผม ก็เลยนะครับคุณแม่ก็เลยได้เข้าไปเบิ่งปรากฏว่าก็คือได้เห็นเป็นรถนี่คันสีใดของคุณแม่
คันสีดำอะค่ะ
คันสีดำนะครับเนาะรถกระบะหรือรถเก๋งเนาะครับ
มันเป็นรถกระบะ
ครับผมรถกระบะนะครับเนาะคันสีดำแต่ปรากฏว่าที่ว่าคุณแม่ไปเห็นนั่นก็คือว่าคนขับนั่นก็คือเลือดมันบอกคุณแม่เลือดอาบ
เลือดอาบเลือดอาบเต็มตัวแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เป็นหยัง
ครับผมเพิ่นก็ได้ลงมานะครับแล้วคุณแม่ก็เลยได้ย่างอ้อมไปเบิ่งรถแม่นบอกคุณแม่ในความฝัน
แม่นค่ะเพิ่นว่าเพิ่นคือว่าบ่เป็นหยังแต่ว่าแบบ เลือดอาบเดะมันแปลกหม้องหั้นล่ะเลือดอาบแต่ว่าบ่เป็นหยังเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ ตอนนี้คุณแม่ได้ไปเบิ่งย่างอ้อมเบิ่งก็คือว่าได้ไปเห็นป้ายทะเบียนเป็นตัวเลขสีแดง
ค่ะ
นะครับ บัดนี้นะครับเนอกจากสิได้พานะครับเนอกท่านผู้ชมนะครับป้า แม่ทิพย์ก็สิพาไปเบิ่งนะครับส้มก็คือ ทางที่ว่ารถเสียหลักหรือว่าพุ่งชนมานะครับ ก็คือหลักกิโลนะครับ ผมซึ่งอยู่หน้าบ้านแม่ทิพย์นะครับหลักกิโลตัวนี้นะครับ ก็คือว่าได้เข้านะครับต่อเนื่องกันหลายงวดนะครับ ผมหรือว่าได้เข้าต่อเนื่องกันถือว่าหลายงวดซ้อนนะครับวันนี้นะครับเนาะ รถคือสิห่างแล้วล่ะกสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมไป ชม ป้ายทะเบียนหรือว่าเลขนะครับหลักกิโลนะครับ ผมที่ว่าคุณแม่ทิพย์นะครับเนาะที่ว่า อยู่ตรงข้ามกันนะครับ ผมที่ว่า ทะเบียนรถนะครับที่ว่าตรงข้ามกันกับบ้านของแม่ทิพย์นะครับเนาะเพราะว่าแม่ทิพย์เพิ่นก็ได้ว่า ได้เข้านะครับหลักกิโลตัวนี้เนี่ยคันเวลาเพิ่นได้ให้โชคให้ลาภแม่นบ่คุณแม่
แม่นค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ถือว่าเนี่ยมาเฮ็ดถนนใหม่เนาะครับคุณแม่เนาะโอ้ ถนนก็งามเนาะบัดนี้เนาะเพิ่นก็ได้ว่ามาเสียหลักมาหม่องนี้บ่คุณแม่
แม่นค่ะ เสียหลักมาหม้องนี้ ส้นฝั่งนี้นะคะ
อ๋อ
แต่ว่าเจ้าของสิมักติดเทิงๆเด้
อืม
มัก35เพราะว่า63ออกไปแล้ว อาจจะมา93ก็ได้บ่แน่บ่นอนเนาะ
ครับผมกับบ่แน่บ่นอนนะครับเนาะก็ เพราะว่านี่เพิ่นก็ได้มาชนตัวนี้นะครับเนาะฟังทางนี้นะครับ แต่เป็นรถ ปิกอัพคันสีดำ
แม่นค่ะป้ายแดง
ป้ายนะครับเนาะป้ายแดงเพิ่นมาส้นนี่เพิ่นจอด ส้นแนบเลยบอกคุณแม่หรือว่าเพิ่นเป็นแนวใดลักษณะในความฝันนะคุณแม่
คือแบบ ก็ซนกันจั่งซี้ล่ะ แต่ว่า มันก็บ่เชิงว่าแนบมันเห็นป้ายอยู่น้อยๆอะนะคะ
อ๋อครับผม
แต่ว่าตัวนี้มันบ่เละเละแต่อันป้ายทะเบียนรถอะนะไอ้กับหน้ารถนะเละ
แต่หันหน้า เพิ่นนั่นก็คือว่า พังเลยเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้นะครับเนาะที่ว่าคุณแม่นี่ได้เห็นทะเบียนรถก็คือทะเบียนรถป้ายแดงบ่คุณแม่
แม่นค่ะ
ทะเบียนรถเลขที่ใดนะครับ
ทะเบียนรถเนาะมันเป็นเลข5เลข5เลข9แล้วก็เลข1กับเลข4ค่ะ
ครับผม นี่คือทะเบียนรถนะครับเนาะบัดนี้ก็สิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะมาชมหรือว่ามาเบิ่งนะครับตัวเลขที่ว่าคุณแม่ว่าถ้าว่าได้เข้าแล้วเพิ่นมักเข้าต่อเนื่องนะครับเนาะเพราะว่างวดก่อนๆเพิ่นก็ได้เข้ามานะครับก็คือหลักกิโลนี่นะครับ
แม่นค่ะ
ผมก็ได้ให้ต่อเนื่องนะครับเนาะก็คือ46ก็มาแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ 46 ก็มางวดก่อนหน้าพู้นแล้วก็12ก็มา
ครับผม
พอ12มาปึ๊บ
วันนี้ล่าสุดเนาะโอ้
นี่28มาล่าสุดเนาะ
แม่นครับผมล่าสุดนี่ นะครับ
คิดว่ามันอาจจะหรือว่ามันจะมาเตือนว่ามันสิออกครบเบิดบ่เพราะพอออกครบเบิดมันก็สิเซาเดะสิพักไปยาวค่ะ
แม่นครับเพิ่นก็สิห่างเนาะ
เคยแบบออกต่อเนื่องมาจนแบบทุกงวดเลย ครบเบิดแล้วทีนี้ก็ห่างไปน่ะนะ
ครับผมก็คือ คันว่าหลักหนึ่งนี่คือทางนี้ทางหนึ่งคันว่าเลขหนึ่งนี่ก็ บ่แม่นทันได้มาเด้เนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ18
หนึ่งกับทันได้มาหลักหนึ่งคือตอนนี้นะครับก็คืออาจสิมาเกี่ยวนะครับ กับความฝันของคุณแม่ก็ได้ก็คือ35บ่เนาะครับเนาะทางนี้ที่ว่า
มัก35ทางนี้
35แล้วก็93นี่ก็ทันได้มาเด้เนาะครับเนาะเพราะว่า
แม่นค่ะมาแต่ 63
63กลับมาแล้วเพราะว่าเลข 6กับเลข9นี่มันก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ ผมนี่ก็ นะครับผม บัดนี้นะครับเนาะก็จะได้มาสรุปตัวเลขแนวทางนะครับที่แม่ทิพย์นะครับเพิ่นได้ฝันนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมในงวดประจำวันที่ 1 กันยายนนะครับ ผม 2567 นะครับผมสำหรับนะครับตัวเลขก็คือนะครับสิเอาเป็นตัวเลขหลักกิโลที่ว่านะครับ รถเพิ่นได้เสียหลักหรือว่าได้มาพุ่งชนนะครับผม ก็คือนะครับผม 35 นะครับผมหลักกะ63สำหรับเลข6นะครับผมก็จะเพื่อมันกลับเป็น 93 ก็ได้นะครับผมเลข 6 กับเลข 9 มันเป็นตัวเดียวกันนะครับหลักกะซ้ำที่แน่ๆนะครับ63 นี่ก็ออกไปแล้ว เพื่อมันมา 93 นะครับผมเพราะว่าหลักกิโลนี่นะครับแต่ว่าเวลาเพิ่นได้เข้า เพิ่นก็มักให้เข้าต่อเนื่องนะครับผมแต่สำหรับตัวเลขที่ว่าเพิ่นท่านได้มาก็คือ 3553 นะครับผมแล้วก็สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับที่ว่า ป้ายทะเบียนรถนะครับที่แม่ทิพย์เพิ่นได้เห็นก็คือป้ายทะเบียนแดงนะครับผมสิมีเลขนะครับอยู่ 4 ตัวนะครับก็คือ 5914 นะครับผม5914 หรือว่านะครับท่านผู้ชมนะครับสิสามารถตัดเลนนะครับผมว่าอาจจะเป็น 2 ตัวหรือว่า 3 ตัวก็ได้นะครับเดี๋ยวแต่ท่านผู้ชมนะครับสิจับคู่เอาหรือว่าอาจสิ ช่างนุสิจับให้2ตัวนะครับมันก็คือจะมี 59 51 54 นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็น 91 94 นะครับก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็น 14 นะครับ14 ก็ได้นะครับผมนี่ ละกะนะครับเนาะสำหรับเลขที่ว่าลูกสาวละเมอนะครับที่ว่าเพิ่นว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับเพราะว่ากึ่งหนึงเนี่ยก็อยู่ในความฝันกึ่งหนึงนี่ก็ว่าได้ยินเสียงลูกละเมอนะครับผมแม่ทิพย์ก็ถือว่ามักนำนะครับก็คือตัวเลขก็คือ
แม่น
94 นะครับผม 94 หรือว่าอาจจะเป็น 64 ก็ได้นะครับผมเพราะว่าคุณแม่ว่า จัก 6 หรือ9นี่ล่ะแต่คุณแม่ถ้าว่าคุณแม่มัก 94 นะครับผม นี่ก็เป็นนะครับอย่างละก็ถือว่าได้มาตรงกันนะครับก็คือกับเลขทะเบียนรถเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะก็เลยแบบแต่ว่าลูกเว้ามันน่าจะมาตัวนี้ล่ะ94 94บ่94ก็ 64 นี่ล่ะค่ะแต่ 64ก็ออกไปแล้วเนาะ
ครับผมเพราะว่ามัน แม่นครับผมเพราะว่า 6 64มาแล้วก็เลยก็ได้มาบังเอิญนะครับเนาะมาตรงกันกับป้ายทะเบียนรถก็คือ94นะครับผม
เลยว่ามัก 94 แม่นค่ะ
94แต่สำหรับ6นี่64ออกแล้วนะครับเนาะก็เพื่อกะ ผู้ใดหามักก็สามารถตามต่อได้นะครับเนาะเพราะว่าอาจตัวเลขกะ มันก็บ่แน่บ่นอนนะครับผมมันก็สามารถมาตัวเดิมๆซ้ำๆก็ได้นะครับผม นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันนะครับที่คุณแม่อาทิตย์นะครับได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในมื้อนี้นะครับผมถือว่าเป็นความฝันนะครับเนาะที่ว่า ได้เห็นเป็นตัวเลขแล้วก็จำได้แม่นนะครับผมเอามาสานต่อหรือว่าเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในงวดวันที่ 1 กันยายนนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ทิพย์นะครับผมที่ได้เพิ่นเอาเรื่องราวความฝันเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ